พร้อมแล้วนะครับ เตรียมถวายทานนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิสปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสปริวารานิ
นะครับเดินตรงมาทางนี้ได้เลยนะครับ
ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
จะยก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ภายในวันที่
ขอน้อมถวาย
เวลา
สังฆทาน
หรือ1 ทุ่ม
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ฟ้า
แก่พระภิกษุสงฆ์ขอให้พระภิกษุสงฆ์ จงรับสังฆทานกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นไปซึ่งประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ถวายเลยครับ
สาธุสาธุ
น้องหนูช่วยกันทำบุญนะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติรโส ยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง รับน้ำพุทธมนต์นะภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
สวัสดีครับเสี่ยหมอกแมคโครนะครับ
สทาโสท
เชิญเลยครับล้วงีไหกำลังเปิดครับ
ภวันตุเต
ล้วงไหกำลังเปิดเลยครับโอ้ยเปิดนะครับเปิดเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้าออกไปหลายรายการแล้วครับ20
รับเจริญพรสาธุ
บาทก็คุ้มครับ